ก็จะเป็นภูเก็จแก้ว
น้ำปลา
น้ำปลาหวาน นี่สวัสดีค่ะ ร้านพี่ขายอะไรยังไงมั่งคะ นี่
อะไรดีอะไรครับ อันนั้นจะเป็นเกลือเคยนะก็จะเป็น มันก็คือกะปิหวานแต่เป็นรสตำรับของภูเก็ต อันนี้ก็คืออาหารพื้นเมืองของจังหวัดภูเก็ต
มีกี่สูตรคะของพี่
เนี่ยฮะตามนี้เลย จะมีน้ำปลาหวานนะครับน้ำปลาหวานกุ้งแก้วถ่ายตัวนี้ดีกว่าไหม
นี
เยอะๆตัวนี้เลย่ดีกว่า
นี่น้ำปลาหวานกุ้งแก้ว
อันนี้จะเป็นน้ำปลาหวานอันนี้เป็นกุ้ง
นี่จะเป็นกะปิ
ส่วนตัวนี้มันก็คือกะปิโหว่พริกสด
ค่ะ
กะปิโหว่พริกสดของเราตัวนี้เนี่ย นะคะมันจะเดี๋ยวเราถอดเปิดแรปให้ดูไหมเนาะจะได้ถ่ายได้ชัดๆนิดนึง
ว้าว
นะคะก็คือเนื้อตัวนี้มันจะละเอียด มันจะ
ละเอียดจริงๆด้วย
เป็น เหมือนกับว่าน้ำปลาหวานเนี่ยแหละแต่ว่ามันจะเป็นใช้กะปิซะมากกว่านะมันจะเป็นเล็กกะปิแล้วเราจะใส่เครื่องเทศเพื่อจะไปลาทานเนี่ยมันจะได้หอมพริกขี้หนูแล้วก็เผ็ดร้อน นะเหมาะกับคนละนองนะคนละนองจะชอบตัวนี้มันจะออกรสชาติเหมือนกับเวลาเรากิน ยำ
อ๋อ
พวกยำต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อมันก็จะไม่หวานเกินใช่ไหมคะ
ใช่ไม่หวานเกินแต่จะออกรสชาติจี๊ดจ๊าดซีดซาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะตัวนี้
กินกับมะม่วงเบามะม่วงเปรี้ยวเนาะ
นี่ยำมะม่วงอย่างงี้จะลองชิมกันดูไหมล่ะ
โอ้โหพี่เผ็ดฟันเลยนี่แค่แบบวันนี้ก็คือจะเผ็ดฟันแล้วนะ
ลองนี่ ถ้าไม่ลองนี่มันไม่ถึงรสเนาะ
ใครที่นั่น ตอนนี้ก็คือ
ตอนนี้
มะม่วงเริ่มออกดอกแล้ว
ก็คิดว่ามะม่วงที่นี่เริ่มออกด่อกเนาะ
ใช มะม่วงเริ่มออกดอกแล้วก็คือนี่ไงมาซื้อตุนไว้เลยเดี๋ยวพอมะม่วงเบาออกเสร็จก็คือจิ้มอร่อยอร่อยกันเลยทีเดียว
ใช่แล้วอีกตัวหนึ่งนี่ ตัวนี้ที่นี่ก็ชอบอันนี้คือกะปิปลาชิงชัง
กะปิปลาจิ้ง
ปลาชิงชังบ้านเรารู้จักกันอยู่แล้ว
ใช
ถูก่ไหมแต่นี่เรามาทำมาแปรรูปเสริมเพิ่มมูลค่าให้กับตัวมันว่าจะทำยังไงแต่นี้ถ้าปลามากินกับมะม่วงมันก็เหมือนของคาวมันไม่อร่อยทำยังไงมาผสมผสานกัน
มาเป็น
ให้เกิด รสชาติแปลกใหม่ขึ้นกินกับมะม่วงหรือผลไม้จะกินสับปะรดก็ได้ฝรั่งก็ได้พุทราก็ได้ได้หมดเลย
อืม
นะคะมันก็เกิดความคาวของปลาก็จะไม่มีก็จะเพิ่มรสชาติให้กับผลไม้ให้มากขึ้นนะคะก็คือตัวนี้ก็จะรสชาติจะแบบเผ็ดๆหน่อยเค็มๆมันๆเคี้ยวไม่หยุด
ค่ะ
ตัวนี้อร่อย
ของดีของเด็ดของภูเก็ตเองนี่
จ้ะ
ผลิตภัณฑ์ของพี่เขานี่ไงสูตรแบบ เขาก็จะมีสามสูตรสี่สูตรนี้ตรงนี้นะคะ
ไอตัวนี้ถ้าอย่างเกลือเคยตัวนี้นี่เราของเรานี่ ตัวที่คุณจับตัวนี้
ค่ะ
ตอนนี้จะเป็นสินค้าโอท็อปพรีเมียมของกรมพัฒนาชุมชนเลยเราได้คัดเลือกเป็นสินค้าโอท็อปพรีเมียมผ่านการคัดเลือกมาแล้วนะคะได้
อ๋อ โอ้ผ่านการคัดเลือกมาแล้วนะ
ผ่านการคัดเลือกส่วนตัวน้ำปลาหวานตัวนี้
ค่ะ
รับรองได้เลยว่าสินค้าตัวนี้ได้รับมาตรฐาน Made in Thailand ผลิตในประเทศไทยทั้งหมดวัตถุดิบจากสภาอุตสาหกรรม
นี
เรียบ่ร้อยตัวนี้นะคะทั้งหมดเนี่ยเราได้รางวัล สุดยอด SME 2 ปีซ้อน
อืม
จากสสวนะคะ ดีหลังวันไม่ได้เอามาเยอะ
ไม่เป็นไรค่ะ ได้แล้วแบบ
เพจอะไรไหมคะ
มีฮะ
ช่องทางการติดต่อ
ถ้าเป็นเพจแล้วก็ชื่อภูเก็ตแก้วน้ำปลาหวานนี่เลยนะคะ เข้าทางนี้ได้เลย หรือว่าเป็น ไลน์ถ้าเบอร์ไลน์หรือเบอร์โทรก็จะเป็น 0811720784 นะคะ
นี่ไง
บริการจัดส่งทั่วประเทศ
จัดส่งทั่วประเทศเลย
ซื้อจ้าซื้อครบ300จัดส่งฟรี
ถ้าใครแบบมาในงานนี้แล้วก็โอ๊ยมาซื้อไม่ทันฉันไม่มีเวลาว่างมาเลยภูเก็ตแก้วดูไลฟ์นี้นะคะ แล้วก็ search หาเลยว่าภูเก็ตแก้วนะคะ ก็จะเห็นแบบน้ำปลาหวานของพี่เนาะแล้วก็สั่งได้เลย
ใช่
ปกติขายอยู่ที่ภูเก็ตถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ ที่หน้าร้านภูเก็ตก็มี แต่ถ้าเป็นงานแสดงสินค้าโอท็อปเนี่ยเราก็จะไปทุกงานใช่ใช่
ทั่วประเทศเลย ติดตามตลอดโอเค
ค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แต่เพจเขาภูเก็ตเกตจะเป็นจอจางอะนะคะ
น่ากิน นี่
ภูเก็ตเป็นจอจาน
โจเก็บเป็นจอจานนะคะนี่ขายเยอะแยะเลย ต่อไปเป็นร้านแคบหมู